สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า จ้ะวันนี้หลังจากที่ว่าพี่โยลาพักผ่อนไปหลายวันแล้วนะจ๊ะก็ถึงเวลาที่ว่าจะต้องได้กลับไปทำงานแล้วนะจ๊ะแต่ว่า พี่โยกลับมาถึงบ้านค่ำเดี๋ยวเมื่อวานนี้นะจ๊ะ <laughs> เหมือนจะเป็นช่วงเทศกาลแล้วก็ เป็นวันหยุดยาวนะจ๊ะที่นี่รถก็ช่วงติดพี่โยก็จะกลับมาถึงบ้านก็ 6 โมงเย็นนะจ๊ะนี่แหละมาถึงนี่ก็ มืดค่ำพอดีนะจ๊ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรให้ FC ดูแต่ว่าวันเนี้ยพี่โยจะ มาพามาดูกระท่อม ตรงที่ว่าเมลี่ทำใบนั่งกินข้าวที่ว่ามีหมาหินอ่อนที่ว่า FC ได้สั่งซื้อมาให้นั่นนะจ๊ะพี่สอนนะจ๊ะ ได้สั่งซื้อมาให้กันเลย เดี๋ยวจะพามาดูแล้วก็ แต่ว่าก่อนที่ว่าจะพามาดูเดี๋ยวพี่โยพาไปคุยกับเมลี่กันนะจ๊ะยังเห็นแต่ตื่นมานั่งปอกนอโจแต่เช้า <laughs> นอโจที่พี่โยได้มาบ้านนี่แหละจ้ะ แต่ว่าไม่รู้แมรี่ปอเราจะได้ร้ายหรือไม่ร้ายจะพี่โยก็เตรียมแต่งตัวเสร็จสับเรียบร้อยเตรียมตัวไปทำงานเลยแล้วจ้ะ เดี๋ยวพาไปพูดคุยกับแมรี่สักครู่แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู กระท่อมนะจ๊ะไปจ้า โอ้มาจ้ะ แมรี่ก็มานั่งปอกเนาะเจอแต่เช้าเลยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
นี่แหละ FC บนคิดถึงแมรี่กับน้องแก้ม หลายวันแล้วนะจ๊ะนี่
เข้ามาเลยเมลี่ก็มันมืดเนาะจ้ะเนาะเมลี่ลุกแต่ตี 5ก็เลยมานั่งปลูกไว้ทิ้งในบ้านเลยจ้ะนี่เดี๋ยวก็เจ็บเอาไปทิ้งนั่นเนาะจ้ะนี่ มันทางนอกมันมืดอยู่จ้ะเลยเมลี่ก็มานั่งปลูกอยู่นี่ได้
นอนใหญ่ดีนะจ๊ะนี่ นี่ขนาดแบบพี่โยไปหารอยมีแต่เขาฮักอะไรได้แล้วนะจ๊ะก็เลยนั่น แม่เราเก็บมีดมาให้แล้วเด้อที่อยู่ในยาม
อยู่กันไหนล่ะ
ในยามนี่แหละ
ยังไม่เห็นเลย
นี่จ้ะ แม่รีคอยมีอะไรทำก็ทำหมดเลยเด้อจ้ะจักอันเก่าได้แกงไปขายยัง
ยังเลยก็แม่ก็จนงานก็เลยพอดีทางนั้นเขาก็ แล้วก็งานอันหนุนงานอันนี้นี่ก็ญาติกันก็มาเสียอยู่จ้ะนี่ก็เลยไม่ได้ไปทำอะไรไปขนาดก็ลูกเขาก็หยุดที่ว่า3 วันนั่นเลยจ้ะยังก็เก่งไปขายไม่ได้
นั้นเดี๋ยวให้เสร็จงานเสร็จการแล้วค่อยแกงก็ได้นะจ๊ะเพราะว่า นั่น
ท่านจะแกงขายในบ้านเมลี่ก็ไม่ได้อยู่ก็ไปช่วยทางวัดได้2 วันจะไปช่วยเย็บถ้วยเย็บชามล่างนะจ๊ะเพราะว่าจะย้ายใหม่ก็เลยไม่มีเวลาได้แกงกับบ้านดา ไปช่วยทางวัด ย้ายของย้ายถ้วยชามมาเลยจ้ะออกจาก บนเก่าน่ะเนาะจ้ะแบบจะถูกทำใหม่จ้ะมันน้ำมันท่วม ในทางวัดก็จะถูกทำยกพื้นขึ้นสูงๆจ้ะ เอาทางคางทางไอ้มันออกให้มันปรุงมันไอ้อย่างนี้นะจ๊ะก็เลยไปช่วยทางวัด ก็เลยไม่ได้มาทำเก๋งทางบ้านทางบ้านเขาก็ให้ถามหาเก๋งหาห่อหมกกันอยู่เลยจ้ะแต่ว่าเมลี่ก็ไม่ว่างเลยไปหาไอ้ ของมาทำนะจ๊ะก็เลยไม่ได้ เก๋งได้ห่อหมก
จะเดี๋ยวก็ให้แมรี่นั่งปอกไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยพาไปดูกระท่อม แมรี่จะให้ใครมาทำให้หลานหรือใครกัน
<laughs> ทำกับหลานติงสองคน แต่น้องโดนัทด้าช่วย ส่งยาส่งไอให้
จะได้ไปดูผลงานกระท่อมของแมรี่กับหลานติงที่ว่าทำกันอยู่
เป็น
2-3 คนนะจ๊ะช่วงที่พี่โยหยุด
เพิงหรือว่าไม่ใช่กระท่อมหรอกเป็นเพิง
เพื่อกันแดดกันฝนไปนะจ๊ะไปจ้ะเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ
<laughs> เขาเรียกเพิง
จ้ะอันนี้ก็จะเป็นกระท่อมหน้าบ้านนะจ๊ะที่ว่าพี่โย เคยถ่ายดูแล้วทีนึงแต่ว่าจะให้ FC ที่ว่า เขามาติดตามใหม่หรือว่ายังไม่ได้ดูก็จะให้ดูนะจ๊ะนี่กระท่อมหน้าบ้านด้วยจ้ะ เอาไว้นั่งเล่นนะจ๊ะอันนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้านพี่โยด้วยจ้ะ วันนี้เชิงมืดอึมครึมด้วยจ้ะนี่รอยฝนไปปล่อยจ้ะนี่ จ้ะเดี๋ยวพี่โยพาเดินไปดู กระท่อม <laughs> เมลี่ว่าไม่ใช่กระท่อมหรอกเป็นเพิงสำหรับนั่งกันแดดกันฝนนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นสวนเมลี่เหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะนี่บ่อเลี้ยงปลา เวลาไปตลาดนัดเมลี่ก็ชอบหาปลามาปล่อยแล้วก็หาต้นไม้มาปลูกนะจ๊ะ จ้ะ จ้านี่เมลี่ก็ <laughs> โอ้เป็นเพิงจริงด้วยจ้ะนี่ อันนี้ก็เป็นรถพ่วงประจำตำแหน่งพี่โยด้วยจ้ะนี่เอาไว้ไปหา เฮ็ดหานัดโจตัวนู่นกระท่อมหลังเก่าก็จะพังแล้วเดี๋ยวเมลี่ก็จะรื้อออกนะจ๊ะ จ้ะโอ้ <laughs> เรียกว่ามุงกันก็หลานติง ก็หลานสะใภ้3คนด้วยจ้ะนี่ จ้ะมีที่กัน ฝนกันแดดนะจ๊ะ เราจะได้มานั่งทำกับคงกับข้าวกันตรงนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะม้าหินอ่อนที่แบบสอน สั่งซื้อมาให้นะจ๊ะ ก็ ไว้กันฝนกันแดดได้อยู่นะจ๊ะนี่เวลานั่งกินข้าวกันนะจ๊ะ แมรี่กับพี่โยกับน้องแนนน้องแก้มก็จะมานั่งกินข้าวกันตรงนี้แหละจ้ะ พี่โยจะให้ดูพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวแมรี่จะหาดินมาถมจะปรับตรงนี้อีกทีหนึ่ง แมรี่หาต้น <laughs> ทุเรียนมาปลูกไว้3ต้นเขาดูจะเป็นไว้ด้วยจ้ะนะ แล้วแมรี่จะหาดินมาปรับพื้นที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็จะค่อยๆปรับไปนะจ๊ะ เพราะว่าบางทีก็ไม่มีเวลาบางทีก็ ไม่มีช่วงเขายังไม่ได้ขุดดินอะไรก็ไม่ได้ สั่งดินสั่งอะไรมานะจ๊ะ ตรงนี้ก็รอยเป็นยุ่งเขาที่ว่ารอยโดนไฟไหม้นั่นเลยนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นกระท่อมเก่าที่เคยอยู่หน้าบ้านนะจ๊ะแมรี่เอามาวางไว้แล้วก็เอาไว้วางของวางอะไรอยู่นะจ๊ะ ทำเป็นเพิงอย่างนี้เลย แต่ว่าเมื่อคืนนี้พี่โยกลับมามืดค่ำก็เลยไม่ได้ทำอะไรมานั่งกินกันนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะพี่โยก็มานั่งเนี่ยจ้ะ <laughs> นั่งเล่น ก่อนไปทำงานก็จะต้องไปช่วงประมาณ 6:30อะไรอย่างนี้ก็6 โมงกว่าพอพี่โยตื่นมาตั้งแต่ตี 5จะมาอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ เนี่ยจ้ะเตรียมตัวไปก็ ก่อนจะไปก็เลยพามาดู กว้างอยู่ด้วยจ้ะนี่นั่ง เพราะว่าแมรี่ทำแบบว่า เต็ม โต๊ะหมาหินอ่อนนี่เลยแล้วก็เลยไป เดี๋ยวจะได้สักที่ว่าพี่โยว่า ก็มีพี่แม่ FC ถามว่าทำไมพี่โยไป เที่ยวเล่นนานแท้วะ <laughs> พอดีพี่โยลาพักผ่อนด้วยนะจ๊ะช่วง วันอังคารถึงวันศุกร์นะจ๊ะที่ว่าเป็นวันทำงานอะพี่โยลาพักผ่อนก็เลยถือโอกาสว่า ไปหาหนอโจหาเฮ็ดด้วยก็เลย ไปอยู่นานหน่อยนะจ๊ะพี่โยถ้าช่วงที่ว่าพี่โยลาพักผ่อนแล้วนี่ก็ จะไปอยู่ตรงโน้นตรงนี้นานหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ถามว่าเมื่อไรจะได้ไปหาน้องสาวเชิมก็ ช่วงนี้ <laughs> อย่างที่รู้นะจ๊ะน้ำมันแพง <laughs> ขับรถไปก็เชิงจะ นั่นจะก็เลยแต่ว่าเดี๋ยวหาโอกาสเหมาะๆนะจ๊ะแบบว่า ช่วงที่ว่า เป็นเทศกาลอะไรได้เลยเผื่อไป ไหว้พ่อไหว้แม่ก็นุ่นได้แล้วก็ไปสวัสดีพ่อแม่ก็นุ่นแล้วก็ ญาติพี่น้องทางหนองคายได้นะจ๊ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเราไปช่วงเทศกาลอะไรอย่างงี้นะจ๊ะนี่ ช่วงนี้ก็ น้ำมันก็เกือบ40 บาทแล้วเดี๋ยวจะขับรถไปก็ ไปกลับก็ <laughs> หลายบาทอยู่นะจ๊ะก็ช่วงนี้ก็เลย ขอยังไม่ได้ไปหาน้องสาวเชิมนะจ๊ะ ก็เลย พาไปหาหนอโจดหาอะไรไกลๆกันอีกก่อน วันนี้ก็ พี่โยเขา ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะก็เลยพามาดูรีวิว โต๊ะหมาหินอ่อนที่ว่าจะทำหลังคาจะทำอะไรนี่เลยจ้ะ แล้วก็พามานั่งพูดนั่งคุยไปนะจ๊ะ เดี๋ยว ช่วง 2-3 วันนี้ก็อาจจะ ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ ดูแมรี่ทำกับข้าวไม่ได้เพราะว่า กับบ้านพี่โยนี่มี ญาติพี่น้องเสียชีวิตอีกเลยเด้อจ้ะก็เลย แต่ว่าก็จะ เผาช่วงวันพรุ่งนี้จะวันพุธนะจ๊ะเพราะว่า ก็เสียมาประมาณ2 คืน 3 คืนนั่นแหละจ้ะก็เลย แมรี่อาจจะช่วงนี้ติดงานติดอะไรด้านน้องแน่น้องเกมเหมือนกันนะจ๊ะก็เลย อาจจะยังไม่ได้ทำกับข้าวแต่ว่าถ้ามีโอกาสหรือว่ามีจังหวะก็ ทำกับข้าวแล้วก็มานั่งกินกันตรงนี้เลยนะจ๊ะ พอดีมีหลังคามีลมมีอะไรกันฝนแล้ว นี่จ้ะ ที่พี่โยก็อยู่แค่นี้นะจ๊ะเช้ามาก็ไปทำงานแล้วก็ เย็นก็กลับบ้านยกเว้นว่าลาพักผ่อนพี่โยก็จะหาโอกาสไป พักผ่อนตรงนู้นตรงนี้ก็เหมือนแต่พักผ่อนหรือไม่ได้พักผ่อนก็ตรงที่ว่า <laughs> ต้องไปหาหน่อโจหรือหาเฮ็ดนะจ๊ะแต่ว่าก็เป็นความชอบนะจ๊ะเพราะว่าหยุดงานแล้วก็ไม่ได้ว่าหยุดอยู่เฉยๆนะจ๊ะก็ ออกหาทำนู่นทำนี่พอให้ได้มานะจ๊ะได้เฮ็ดก็ยังดีได้หน่อโจก็ยังดีนะจ๊ะนี่ จ้ะชีวิตพี่โยก็ แบบนี้แหละจ้ะไปเรื่อยๆไม่ ได้มีอะไรหวือหวานะจ๊ะนี่ก็ โยก็เดินดูสวนแมรี่ไปได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปนั่งคุยกับแมรี่ต่อนะจ๊ะ แต่ว่าก่อนจะพาไปคุยกับแมรี่เดี๋ยวจะพามาดู บรรยากาศที่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนปรอยๆบ้านพี่โยจะนี่ลอยถนนยัง แบบว่ามีความ ชื้นแฉะของ ฝนอยู่นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวตอนเช้านี่แมรี่ก็จะมานั่งใส่บาตรอยู่แถวนากระท่อมนี่แหละจ้ะเพราะว่าจะมี หลวงพ่อมาเดินบิณฑบาตนะจ๊ะแมรี่ก็จะมานั่งใส่บาตรเช้าของแมรี่ยกเว้นวันพระวันอะไรถึงจะได้ไปวัดหรือว่า มีเทศกาลอะไรสำคัญที่ว่านั่นที่จะได้ไปวัดแล้วก็แต่ว่าทางนั้นแมรี่ก็จะมานั่งใส่ บาตรตลอดนะจ๊ะตรง นี้แหละหลวงพ่อจะเดินผ่านหน้าบ้านพี่โยตรงนี้แล้วก็แมรี่ก็จะนั่งตรงกระท่อมนั่นแหละ พี่โยให้ดูบรรยากาศในหมู่บ้านพี่โยที่นะจ๊ะ โอ้ จ้ะ ทางนู้นก็จะไปทางหน้าพี่โยด้วยจ้ะที่ว่าในหมู่บ้านเลยนะจ๊ะอันนี้ ของพี่โยนี่ก็จะเป็น ช่วงบ้านแรกๆในหมู่ของพี่โยนะจ๊ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกหมู่หนึ่งนะจ๊ะ <laughs> ข้ามถนนไปฝั่งนู้น ตรงบ้านนานะจ๊ะบ้านนาที่ว่าเห็นประตูสีฟ้าที่พี่โยเคยไปนั่งซับมันเลียนั่นแหละจ๊ะ ก็จะเป็นอีกหมู่หนึ่ง ของพี่โยเนี่ยเป็น บ้านของนาของพี่โยนี่จะเป็นหลังเล็กๆที่ว่าอยู่ในหมู่นี่เลยนะจ๊ะแล้วไปข้างหลังนู้นก็จะ เป็น ทางไปในหมู่บ้านของพี่โยหมู่14นะจ๊ะ โอ้ จะประสายอะไรต่อสายอะไรเด้อจ้ะ ขาด หอยระโยงระเยงเลยจ้ะโอ้ ดูเวลารถสูงๆมาจะเข้ายังไงเนาะ จ้ะ สงสัยเป็นสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือเป็นสัญญาณโทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้จะนี่ขาดด้วยหรือเปล่าจึงห้อยระโยงระเยงเลยจ้ะ โอ้ สายขาดนั่นแหละจ้ะ นี่ก็เป็นบ้าน พ่อใหญ่หรือว่าเป็นบ้านนาเลยจ้ะ เป็นกระท่อมตาเด็กสมบูรณ์ที่แบบโยเคยมานั่งตั้งแต่เล็กๆนะจ๊ะ มีบ้านพ่อใหญ่จ้ะ นาก็มาปลูกตะไคร้ปลูกอะไรไว้ข้างๆตอนนาฝนเต้มเลยจ้ะ นี่จ้ะอันนี้เป็นกระท่อมตาเด็กสมบูรณ์ที่แบบพี่โยเคยมานั่งตั้งแต่เล็กๆเลยนะจ๊ะ เลยพามาดูแต่ว่าเดินมาไกลอยู่จะเวลากินข้าวก็เลยแมรี่ทำกระท่อมไปหน้าบ้านก็เลยไม่ค่อยได้มานั่งเลยจ้ะ นี่เป็นรั้วที่แบบพี่โยก็นาเคย ทำเอาไว้นะจ๊ะ อันนั้นก็เป็น ที่ตัดผมของนานะจ๊ะนาเป็นช่างตัดผมผู้ชายด้วยจ้ะ อันนั้นก็เป็นทางในหมู่บ้านพี่โยเหมือนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยพากลับไป บ้านต่อนะจ๊ะเดี๋ยวไปนั่งคุยกับแมรี่กันสักครู่เดี๋ยวพี่โยจะไปทำงานเลย นี่จ้ะก็เป็นบรรยากาศยามเช้าก็บ้านพี่โยนะจ๊ะนี่ ตื่นเช้ามาก็ประมาณนี้เลยจ้ะพี่โย ตื่นนอนมาก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เตรียมไปทำงาน ก็พามาเดินดูบรรยากาศ ในหมู่บ้านพี่โยนะจ๊ะ ไปจ้าเดี๋ยวไปพูดไปคุยกับแมรี่กันนะจ๊ะ อันนี้แมรี่ก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า <laughs> เตรียมตัวมาใส่บาตรเลยได้จ้ะเนี่ย โอ้นี่
ว่าจะนั่นได้ถวายน้ำได้จักลงอาจารย์จะเอาไปช่วยบุญทางไหนอาจารย์เลยว่าขอบริจาคน้ำเลยแมรี่ก็ ซื้อเอาไว้
นี่ก็เป็น
บริจาค
นี่จ้ะแมรี่ก็จะมานั่งรอใส่นี่จ้ะเพราะว่าแมรี่ปวดขาก็เลยต้องนั่งบนเก้าอี้นะจ๊ะตอนนั่งรอ หลวงพ่อมาจังวันนี้จะ เอาน้ำไปบริจาคได้จ้ะ เดี๋ยวพี่โยจะพา อยู่ดู แมรี่รอใส่บาตรพ่อมาเลยนะจ๊ะนี่ วันนี้ก็อาจจะไปสายนิดนึง นี่พี่โยก็มานั่งในกระท่อมหน้าบ้านพี่โยเลยจะเดี๋ยวก็ รอแมรี่ ใส่บาตรแล้วนะจะเดี๋ยวพี่โยจะ ถ่ายบรรยากาศตอนที่แมรี่ใส่บาตรนะจ๊ะ <laughs> เสียงแบบ ช่วงรอหลวงพ่อเด้อ จะเอาหนอปูดมัน <laughs> หนอโจดมานั่งปอกต่อนะจ๊ะพี่โยพูดผิดพูดถูกนะจ๊ะ หนอปูดใช่ไหม
หนังคอยพระดา เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะไม่เห็น เมื่อวานนี่ก็นั่งทำไอ้ดำกระบวย กระบวยก็วัดดำหายหมดเลยทั้งเพื่อนกันก็บอกเอาไปทำที่วะ ขบวนทำมันหนุนอันนี้นักวะก็เลยแมรี่ก็มานั่งเล้าทำ ดามทำอะไร เหลือแต่น้อยๆอยู่ดอก
จะมานั่ง ปอกหนอโจด อันนี้เป็นกระบวยที่ว่าด้ามหายนะจ๊ะแมรี่ก็เลยจะเอามาทำให้วัดนะจะทำแล้วก็ไปคืนวัด
นี่มานั่งทำดำอยู่นี่เด้อจ้ะ
จ้ะ นี่มานั่งเหลาด้าม
แบบ มันจักหายไปรุดไปไหนน่ะจะตั้งหลายอันเด้อจ้ะนี่นะเรื่องแมรี่ก็เอามา นั่น เมื่อวานนี่
อันนี้เอามาทำเราไปคืนจ้ะ
เอามาก็ไปคืนวัดเลยจ้ะนี่ให้มาทำดำ
<laughs> เดี๋ยวจะว่าที่ว่าแมรี่เอามาทำเราไว้ใช้ <laughs>
ให้จ้ะนี่ โอ้ยถวายใช่จะกี่ปีจะหมดนี่ <laughs> 12 อันน่ะจ้ะนี่นะที่ดามมันหายน่ะจ้ะเรียกเขาก็เอามาให้แมรี่ มาทำดามใส่จ้ะ แมรี่ก็เลยมานั่งเหลาอยู่หมู่บ้าน ใส่นี่นะจ้ะแต่ว่าจะให้มันแห้งๆก่อนจ้ะนี่ นี่ที่นี่ก็เอาใส่นี่แต่จ้ะนี่ ทำเป็นดามเวลาทำนั่นจะได้คนเก่งคนอะไรได้นะเนาะจ้ะเนาะ แล้วแมรี่ก็มานั่งเหลาแต่ว่าจะให้มันแห้งก่อนจ้ะท่านใส่ตอนสดๆมันจะ
พอดี มันก็จะรวม
รวม 12 อันน่ะจ้ะที่เอามาเมื่อวานนี่ อันไหนชำรุดก็เอามาทำให้
พอดีที่ว่า พอทำแบบว่าชำรุดเสียหายแล้วก็ไม่มีใครสนใจนะตอนนี้ก็วัดก็ว่าก็เลยแมรี่ไป ทำความสะอาดไปอะไรไปก็เลยจะเอามาซ่อมแซมให้เด้อจ้ะนี่
จะได้ใช้อีกเนาะจ้ะเนาะมันยังแบบมันเป็นสแตนเลสแบบดีเลยนะจ้ะนี่เนี่ย ท่านเอาไว้ก็เขาก็ไม่ได้เอาไปใช้ไปอะไรก็จะขึ้นสนิมขึ้นอะไรแล้วเมลี่ก็เอามาล้างมาคัดแล้วก็จะทำดามให้เขา อันนี้ไปคิดมาอันหนึ่งเลยนี่
เวลาอยู่เฉยๆแมรี่ก็จะประมาณนี้แหละจะหางานหาอะไรมานั่งทำไปนะ
<laughs>
โอ้นี่ หลวงพ่อมาแล้วแม่
หลายเลย มาเลยนะ อาจารย์จะมาได้ไหมนะ
เห็นมา3องค์นะมัน
เออถ้าสามมาอยู่ ถ้าว่าอาจารย์ไม่มาก็สององค์มาอยู่นะพอดีเลยถวายน้ำไปพรมเลยจากอาจารย์ว่าจะเอาน้ำไปถวายกันไหนดูจากเขาขอน้ำมาบริจาคน้ำมาเลยแมรี่ก็ มาเด้อจ้ะ FC ทุกคนมารวมทำบุญกับแมรี่มาถวายน้ำด้วยกันเด้อจ้ะเด้อทำก็บุญก็พระหมู่ใหญ่เด้อจ้ะนี่นะไม่รู้ว่าเขาจะมีงานอะไรเลยจ้ะที่นี่เลย เขาก็บริจาคมาทางวัดนะจ้ะ ขอมา นี่ก็แม่ลีก็เลยได้เอาน้ำไปถวายนี่จ้ะสองแพ็ครวมๆกันจ้ะแล้วแต่ใครจะเอามากเอาหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวแม่ลีก็จะเตรียมตัวนั่งรอนะจ๊ะ
วันนี้ลูกกับเขาไม่ยอมมาไม่ได้ขนมของหวานใส่บาตรกัน
ถ้าเป็นวันธรรมดาแม่ลีก็จะมานั่งใส่บาตรหน้าบ้านนี่ตลอดนะจ๊ะ โอ้อะไรตกเนาะ <laughs> ถุงแกงปลาหม่อมตกเลย <laughs> เดี๋ยวรอแม่ลีใส่บาตรไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่แม่ลีก็เตรียมเอาน้ำถวายพร้อมเลยนะจ๊ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงเช้าของบ้านพี่โยนะจ๊ะ ชาวบ้านก็จะมา
จ้ะเด้อ FC ทุกคนเด้อจ้ะเด้อมาเอาบุญกับแม่ลีเด้อจ้ะเด้อนี่มารวมตักบาตรกับแม่ลีได้แล้วก็ถวายน้ำรวมกันเด้อจ้ะเด้อ
นะจ๊ะหลวงพ่อก็จะมาแล้วเดี๋ยวจะแล้วก็เดี๋ยวแม่ลีก็เตรียม ใส่บาตรแล้วก็ถวายน้ำไปพร้อมนะจ๊ะ
ถวายน้ำจ้ะเด้อจ้ะ
จับนิดหนึ่ง อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
เอา
แมรี่ก็ใส่บาตรตอนเช้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ FC ก็มาร่วมเอาบุญกับแมรี่เด้อจ้า
แม่ว่าแม่ไม่เล่น
ไปนู่นเดี๋ยวหน้าก็รัดใส่ต่อ <laughs> นั่นรถบัสก็มารับนักเรียนในหมู่บ้านพี่โยเด้อจ้ะ แต่ หน้าก็จะ ใส่อยู่หน้าบ้านเหมือนกันนะจ๊ะ
ไปกับถูกน้ำนักแต่วันนี้ <laughs> เอาบุญนักนักแต่วันนี้
แมรี่ก็มานั่งปอกหนอโจด <laughs> ใส่บาตรเสร็จแล้วดิจะเอาให้เสร็จสรรพ
เหลืออยู่นิดเดียวจ้ะนี่
หนอโจดก็ กอใหญ่แต่ว่ารอยแต่เขาหักไปเต็มเขาก็หาเหมือนกันนะจ๊ะแถวนะ แต่ว่า
หาไปเก่ง
เพราะว่าช่วง ที่ว่าเห็ดมันเริ่มวายเขาก็เริ่มหักหนอโจดแทนนี่ แต่ตอนที่ว่าช่วงเขาหาหนอหาเห็ดหนอโจดก็ไม่ค่อยมีคนหักแต่ว่าพี่โยก็ ไม่ได้หยุดไม่ได้อะไรนะจ๊ะก็ไม่ได้ไปนั่นพอเห็ดมันวายปุ๊บเขาก็เริ่มหักหนอโจดต่อเลย เดี๋ยวนี้ก็นั่งปอกนั่ง ทำไปเลยแล้วก็ไปทำไอ้ดาม <laughs> พวก กระบวยตะหลิวของวัดต่ออีกนะจ๊ะนี่ แต่พี่โยก็ไม่ได้อยู่นั่งคุยก็ไม่ได้จะเพราะว่าต้อง กลับไปทำงานจะวันนี้จักก็จะมีเวรไม่ได้จะนี่ยังไม่ได้ดูตารางเวรเลยจ้ะ จะมีเวร2 ทุ่มไหมวันนี้ นี่นะจ๊ะเอาละจากคลิปนี้พี่โยก็จะเอาไว้แค่นี้จ้ะเพราะว่าก็เดี๋ยวพี่โยต้องเตรียมตัวไป ทำงานแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะสาย พี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า คิดถึงจ้า